สวัสดีค่ะคุณนารี
มาหนูถือไม้ไหมคะ เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเมนู
สวัสดีค่ะ
อยู่อำเภออะไรคะ
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะชื่อ
นางนาลี
อายุ
อายุ 46 ปี
ค่ะเป็นอะไรคะถึงได้มาทานหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์
เป็นมะเร็งลำไส้
เป็นนานหรือยังคะ
ไม่ ไปหาหมอประมาณ2 เดือน
2 เดือนก่อนหน้า
เดือนที่ 3ค่ะนี่ละ
ไปหาหมอ2 เดือนเดือนที่3หมอบอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้ก่อนหน้าที่จะเป็นอาการเป็นยังไงคะ
จ้า จ้า อาการมันแบบว่ามันถ่ายปกติเนาะ ถ่ายแต่แบบว่ามันกระปิดกระปอยไหม
กินอะไรคะครั้งแรกตอนแรกเลยกินช็อกโกแลตหรือยัง
ยังค่ะก่อน
บ่ กินยาหมอไหม
กินยาหมอถ่ายไม่สะดวก
กินยาหมอตามคลินิกเขา
ถ่ายไม่สะดวก
จ้า
ถ่ายไม่ได้ไปหาหมอหลายแห่ง
ถ่ายไม่ได้ 3 แห่ง
3 แห่ง
จ้า
หมอบอกว่า
ที่แรกคนก็ว่าเป็นแบบว่าอันเป็นเนื้องอกคนว่า
เป็นเนื้องอกในลำไส้
จ้า
หมอผ่าตัดไหมตอนนั้น
ท่านได้ผ่าตอนนั้นนะ
ยังไม่ผ่าให้ยากิน
จ้า
แล้วต่อไปอีก2 เดือน
มันก็ปวดอี
ปวดมากปวดท้อง
ปวดท้องปวดจนมากิ้งไปในหมูตารางอ่ะแม่
ปวดกลิ้งไปเลย
มันแบบว่ามันถ่าย
ไปใต้ถุนบ้านกลิ้งอยู่ใต้ถุนบ้านปวดอย่างรุนแรง
จ้า จ้า
จากนั้น
ก็เลยอันแฟนมาก็เลยสู้ไป โรงพยาบาล
โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
จ้าโรงพยาบาลบัวขาวนี่ล่ะ
โรงพยาบาลบัวขาวหมออัลตราซาวด์พบเป็น
จ้า เป็นเนื้องอกคนว่า
เนื้องอก
เป็นเนื้องอกแล้วพาเป็น
ก็ยังไม่ให้ยาอะไรอีก
เพิ่นก็มาเฮาน้ำเกลือแล้วก็บ้านนี้เพิ่นก็ได้ แต่สาวเบิ่งแล้วก็เอ็กซเรย์เบิ่งก็ว่าบ้านนี้เพิ่นว่าอัน
ลำไส้อุด
ไส้อุดตัน
เอ็กซเรย์ดูว่าลำไส้อุดตัน
จ้า
ก็ส่งไปที่โรงพยาบาล
ก็เลยผ่า เพิ่นก็ผ่าอยู่บัวขาวนี่ได้ล่ะผ่า
ผ่าที่โรงพยาบาลกุชินารายณ์
จ้า จ้า
ผ่าแล้วเอาลำไส้ออกมา
จ้า
ถ่ายข้างนอก
จ้า
ทีนี้คุณเชิญค่ะคุณอะไรคะแนะนำเชิญค่ะผู้แนะนำคือ คุณวราพรค่ะคุณวราพรนะคะ ได้แนะนำให้ทานหลินจือ
เจอแฟนค่ะเจอแฟนขึ้นรถถามว่าเป็นยังไงเขาเป็นยังไงถามข่าวเขาเพราะว่าเคยเล่นเคยอะไรด้วยกันเป็นญาติกันค่ะเขาบอกว่าป้าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วผ่ามา3 ครั้งแล้วกินยาอะไรก็ไม่หายหรอกหมอเขาบอกว่าให้มานอนพักที่บ้านสงสัยว่าจะให้มานอนตายแล้วล่ะ แฟนเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
แล้วหมอบอกแฟนไหมว่าอายุจะยังไง
เขาบอกว่าหมอนัดให้3 เดือนอีกไม่กี่วัน15 วันก็จะขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกเขาบอกอย่างนี้
เพราะมันอุดตันมากใช่ไหมคะ
จ้าต้องไปฉายคีโมเขาบอกงี้หมอนะ
ต้องไปเข้าครีโมคุณนาลีไปเข้าไหมมะเร็ง
จ้า
ไม่ไป
ลำไส้
มีไปเลยก็เลยตัดสินใจอันมาแนะนำกินยาตัวนี้
ตัดสินใจกินลิ้นจือเลยใช่ไหม
จ้ามีได้ไปได้
คุณวราพรเลยให้ทานหลินจือใช่ไหมคะ
จ้า
จ้าให้ทานหลินจือชวน
มียอมไปไหม เพราะว่าย่านตายก็เรามีไปนะ
แม่ทีมบอกว่าไปดูไหมไปดูคนป่วย
อ้าวแม่ทีม
เขา
มะเร็ง
คือคุณอะไร
ไปใส่เสง
คุณ
คะชื่อ
เนาะ
ทารินค่ะ
คุณกุณธารินนะคะคุณรัตดาวันนะคะชื่อเก่า สายงานท่านอาจารย์นภาพรอาจารย์จารุวรรณมาเป็นโขลงเลยนะ
เขาบอกไม่อยากไปนะเขาบอกว่ามันขั้นสุดท้ายแล้วไม่อยากไปถ้าตายก็กลัวว่าตายเพราะเห็ดหลินจือเขาบอกเงี้ยไม่อยากไปหรอกเดี๋ยวเขาหาว่าเรากินยาเราแล้วตายเพราะเห็ดหลินจือเขาบอกเงี้ย
เอ้า คุณกุณธารินบอกว่าอย่าไปเลยถ้าขั้นสุดท้ายกลัวใช่ไหมคะคุณนาลีตัดสินใจกินเลยเพราะอะไร
กิน กินลองเบิ้งว่าห้ามันดีเคมันตายก็ให้มันตายไปเลยว่าสั่น
กินลองดูเผื่อดีถ้าจะตายก็ตายไปเลยอ่ะ
เออจ้า จ้า
กินอะไรบ้างคะ เอาโชว์หน่อย
กินตัวไหนบ้างคะ
ขวด
มาโชว์นิดนึงค่ะโชว์นิดนึงรากดอกสกาโน่ใช่ไหมคะ
กินหมดทั้งสามนี่ละ
อ๋อ
รากดอกสกาโน่กินยังไงคะ
จ้า กินหมดทั้งสามกษัตริย์
ถังเช่า
ถั่งเช่าด้วยค่ะ
จ้า
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
และแล้วก็
แล้วก็ซีเรียล
ซีเรียล
ซีเรียล
จ้ะ
ตามด้วยชา
ชา
ชา จ้ะ
ถั่งเช่าซีเรียลชาตอนนี้กินมากี่ชุดแล้วคะ
สี่
มัน
สาม
ห้าสุดแล้วคือว่า
5 ชุดกี่เดือนแล้วคะ
สาม
ประมาณ2
2 เดือน
2 เดือน
เดือนปลายนี่ละเดือน
จ้ะ2 เดือน
เดือนกว่ากินกี่เดือนหมอเอาลำไส้เข้าไปถ่ายได้ปกติ
ปลายท่านนี้ฮอดต่อสองน่ะ อัน เอาลำไส้เฮาบ่
ค่ะ
จะเอา
โอ้
เอาเข้าก่อนแล้วเข้า
เข้าเสร็จแล้วไม่ได้
โอ้เฮา
เสร็จแล้ว
กินลิ้นจือ
แล้วก็ยังได้มากินยากินจืด
อ๋อหมอเก็บลำไส้แล้วก็เลยกินหลินจืออ๋อ
จ้า
เพราะว่าหมอบอกว่า
หมอเก็บลำไส้เพราะหมอบอกว่าต่อไปมันก็จะอุดตันอีกแล้วก็ไม่เกิน
จะ
จ้า
3 เดือนก็จะเสียชีวิตจึงตัดสินใจว่าเป็นไงกินกันกินหมด5ชุดตอนนี้ถ่ายได้ปกติหรือยังคะ
จ้า ปกติจ้า
แล้วไปหาหมออีกไหมคะ
<laughs> ไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไปเลยแต
หมอสั่งไป่เข้าคีโมก็ไม่ยอมไป
หมอนัดไปเข้าคีโมไม่ยอม
ไม่ยอมไป
ตัดสินใจกินลิ้น
ค่ะ
เขาไปล้างแผล
จืออย่างเดียวค่ะ
กินอย่างเดียว
เขาไปล้างแผลหมอบอกว่าอ้าวทำไมแผล หายดีกว่าเขาบอกว่าผิดปกติเขาบอกว่าเขากินเห็ดหลินจือ
โชว์แผลนิดนึงได้ไหมคะ ได้ไหม
ได้ไหมคะคุณหมอคิม
โชว์นิดนึงเนาะ
ค่ะ
โชว์เลยโชว์กว้างๆเลย
โชว์ได้ครั้งเดียว
ค่ะ
โชว์ได้อีกครั้งเดียว
ค่ะ
อันนี้หลังผ่าตัดแล้วนะคะนี่เพราะว่าเพื่อจะเอาลำไส้ตัวนี้กลับคืนเข้าไป
ผ่า3 ครั้ง
สามที่สามครั้งเลยสามครั้ง
เห็นไหมคะตรงนี้
แต่แผลเขาไม่
ผ่าเปิดหน้าท้องแล้วก็ผ่าเอาลำไส้ออกมาแผลขวางนะคะ แผลผ่ากลางนั้นเปิดดูช่องท้อง
ค่ะโอเคแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
รอดตายเพราะหลินจือนะคะ
คุณนาลีมั่นใจไหมคะว่ารอดตายเพราะหลินจือ
จ้า
100%
100% ละบาทนี้น่ะติ
ฝากขอบคุณ
สิกินตลอดละ
ใครบ้างคะ
ขอบคุณแม่ทีมนะ
ขอบคุณ แม่ทีม
คุณวราพร
ขอบคุณ คุณ
เวลา
ทุกคนอยู่
ที่
พอ
นี่วราพรเนาะเป็นผู้
จ้า
คุณกุณธาลิน
แนะนำมันจ้า
คุณกุณธาลินและก็ขอขอบคุณบริษัทกาโน่ท่านมิสเตอร์เรียวซุนเสงและท่านซีโอซาเลม
มีตายย้อนยาอัน
ที่ได้นำ
จือเนาะ
ผลิตภัณฑ์ที่ดีมาให้คนไทยของเรานะคะค่ะขอบคุณคุณหมอคิมท่านเภสัชกรที่มาบรรยายได้อย่างดีในวันนี้นะคะวันตรุษจีนวันที่13 กุมภาพันธ์ 2553 ค่ะสวัสดีค่ะ
การนุรักคุณสวัสดีค่ะ
การรักคุณสวัสดี